ผานหก ผานหกเด้อพี่น้องอันนี้ผานหก เก้าสิบแรงผานหกจอนเดียเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อครับ วันนี้พามาเบิ่งจอนเดียผานหกเด้อเคยเบิ่งแต่ผานสาม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อครับเด้อ เพิ่นสิมาไถไถหุดหน้าเพิ่นเลยใส่ผานหก เนี่ย ลงให้นี่ตะ โอ้ โอ้ ลงแล้วลงแล้ว เด้อพี่น้อง ผานหก เป็นตาบ่วะ เด้อพี่น้องมารับชม ผานหกไถนา จอนเดียไงเก้าสิบแรงมื้อนี้ เคยเห็นตั้งแต่ โอ้ ปิดคู่ตูลุกติ๊กเด็กวางรถเจียวต้องดันตะก่อนล่ะนะ กุกหนองหน้า โอ้ผักเจียนขมหลายต้นไหม เจ็บวางรถเจียวออกเท่าพี่น้องมันเป็นตุกลุกติ๊กเด็กมันเป็นฉีดตม เป็นคืนต้น เพียงก็หลาย เป็นบ่ได้จูดทะแล้วมันหลายต้นจูดบ่ได้ เด้อพี่น้องนี่เด้อมันเป็นมันเป็นร่องรถเจียวอย่างนี้ เป็นร่องรถเจียว เออ ผานหก จอนเดียใหญ่เก้าสิบแรงมาก เคยเบิ่งแต่ผานสามมือนี่พาพี่น้องมาเบิ่งผานหก เขาแก่แล้ว เบิ่งผ่านหกนะพี่น้องไปเบิ่งผ่านหก ผ่านหกไกลๆเลย แต่ว่าผ่านสามจักวันเขาแล้วก็ เด้ ตาบ่วะ เขาเจียนี่สิ ม่อนนี่เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาเด้อพี่น้อง มีสามีปลากล้วย แต่ว่าอัน ม่อนนี่เฮ็ดบ่ทันแล้ววะ สิวนไปจังไหนมาจังไหนบัดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง อืมไปไถมาแต่ปุ่นต้น มาแล้ว บัด มาแล้วรถ ฟอร์ด จอห์นเดียร์เก้าสิบแรงมาผ่านหกเด้อมัน เพิ่นใส่ผ่านหก ไถต่อฟาง ไว้แต่เฮ็ดหน้า อืม เด้อพี่น้อง มันก็หกคักเด้อ มันลมคักอยู่เด้อห้องรถเจียวนี่ เป็นร่องเป็นร่องตอนตดเจียวเขามันเป็นดินลมเนาะ โอ้ยมีแต่ฟางเนาะ ฟางปีดเลยเออคือว่าเผาหรอวะ มันเขาไม่เผา เออ เขาดีตัวเนาะ เด้อ เด้อ ไปซ่าๆล่ะคือจะดินคือจะสัตว์จวกๆเถอะวะ นะ เสียงบลาเลยเนาะ ก็เบิ่งตอนกลับมาแล้วพี่เนาะ ไปไกลโพด วืนวืนมาแล้ว วืนวืนมาแล้ว ใช่ครับ เออฟางหลายฟางหลาย พูดหรอ <laughs> ฟางหลายโพดวะ ฟางหลายหลายถมบ่มิดเลย ถมบ่มิดถมบ่มิด มันพันซะแล้ว นิ่มๆเด้อดังนิ่มๆวึ่มวึ่ม เออ อืม เออ มันก็ฟางหลายโพดเนาะเออพูดเหรอ เป็นซุ่มๆอยู่ ถ้าแม่นบ่ซุ่มมันก็สิบ่กล้ามาไถเด้อ มันก็สิฝืดเนาะแต่ว่ารถใหญ่เพิ่นบ่ย้านคือเก่าหรอรถใหญ่ ซุ่มแบบใดบ่ มันสิเลี้ยวจอบ่ได้คือรถมัน คือรถอันคูโบต้าเด้อพี่น้องเพราะตีนมันใหญ่ถ้าเลี้ยวจอตีนมันหน้ามันใหญ่มันสิไปขัด รถจอห์นเดียร์ตีนใหญ่ตีนหน้าใหญ่ อืม เออ เดี๋ยวเราสิแล้วเราสิแล้วเขาจะค่อยมาเบิ่งเพิ่นตรวจกุแท้เนาะพี่น้องเนาะ ลอง ตรวจกุแท้พาพี่น้องมาเบิ่งจอห์นเดียร์ใส่ผานหกเด้อมื้อนี้ เหลืออีกสองข้องแล้วก็สิเสร็จแล้วพี่น้องบัด รถใหญ่ พูนคันหนึ่ง กำลังเก็บ ข้างคันนาอยู่ ข้างสวนไหม สวนโคกหนองนาเพิ่น จอนเดียใหญ่เหลือบ่หลายข้องเด้อพี่น้องก็สิเลี้ยวให้นี่ ถ้าพี่น้องมาเบิ่ง ผานหกซื่อๆมัน เหลือจะประมาณข้องเดียว ไปแล้วขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่โคกหนองนาเพิ่นมีกล้วยมีหยัง